Ey. El Rachetón. El Marra.
อย่างที่น้องปุ๋มบอกนะครับ ว่าวันนี้เรามาหากินใกล้บ้านกันเพราะว่า อากาศไม่ดีฝนตก การเดินทางไกลๆเดี๋ยวจะยุ่งยากไปอีก ร้านนี้เป็นร้านเจ้าของเดียวกันกับสมพรปาก บะหมี่จับกังหมูทอด แล้วก็ที่ผ่านมาร้านพวกนั้นอร่อยทั้งนั้นเลย เราก็เลยจะ ค่อนข้างเชื่อมั่นร้านนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลย ไปดูกันข้างในครับ เป็นขนมจีนบุฟเฟ่ต์
ได้ค่ะ
มีน้ำยา ก็มีวางไว้ให้เป็นแถวเลยนะครับ
อันนี้เป็นไตปลา
นี่ไตปลาฮะ น้ำยาป่า น้ำยาป่านี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ มาดูเครื่องหน่อยนะ
ค่ะ
ว่าแล้วต้องมีตีนไก่
อะฮะ
น้ำยาป่าต้องเป็นตีนไก่
หม้อถัดไป
อันนี้อะไรเอ่ย
น่าจะเป็นน้ำยา
น่าจะเป็นน้ำเงี้ยวไหม
อา น้ำเงี้ยวเหรอคะ
ใช่ไหม
อา น่าจะน่าจะเป็นไปได้ค่ะ
มาดูกันสิ น้ำเงี้ยวใช่น้ำเงี้ยวมีกระดูกหมู อ่าใช่แล้วแหละ
อา น้ำเงี้ยว อา
จานถัดมา
เขียวหวานไก่
แกงเขียวหวานไก่ นี่คืออะไร
น้ำพริก
น้ำพริก ของชอบของใครบางคน
อืม
เราต้องรีบไปตักมันก็จะหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
มีขนมจีนเป็นตะกร้าไว้ให้
ค่ะ แล้วก็ผัก
แล้วก็ตักเป็นแถวไปตรงโน้นเลย
แตงกวาถั่วฝักยาว ถั่วงอกอะไร ไปเรื่อย ๆ
ของกินเล่นมีเบือทอดมีเกี๊ยวกรอบแล้วมีทุกอย่างทอด กระดึ๊บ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 ตามหลังไม่มีของกิน
อา แล้วก็มีเฉาก๊วย
ขนมหวานก็เป็นเฉาก๊วย
ค่ะ ลอง
และ น้ำกะทิ
ใส่น้ำกะทิ
ไม่ใช่น้ำไม่ใช่เฉาก๊วยใส่น้ำกะทิมันคงเคยเป็นอะไรอย่าง
ค่ะ
จ้ะ หน้ามืดสักนิดนะครับ ต้องอดทนแล้วล่ะ เราวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านมีน้ำยา เป็นบุฟเฟ่ขนมจีนราคา เก้าสิบเก้า บาท ตักทานไม่อั้น เรามาถึงตอนประมาณบ่ายโมง ซึ่งแผนเดิมของเราคือสักบ่ายสอง แต่ถึงกระนั้นก็ตามทีมาตอนบ่ายบ่ายโมง อาหารก็ร่อยหรอจนเกือบจะหมดละ ขณะเจ้าของร้านก็ถามว่าค่อยมาวันหลังดีไหมคะ เพราะว่า วันนี้มันบางตามากละ บอกไม่เป็นไร เราไม่แน่ใจ เพราะตรงนี้เองเราก็เล็งมาหลายวันละ หลายครั้งละ หลายสัปดาห์ละ เพิ่งจะมีโอกาส ก็จัดการกันเท่าที่มี แล้วก็ปรากฏว่าสองคนไปตักกันมาใจตรงกันเลยนะครับ เราเบื่อที่จะตักแบบหลายๆจานมาเลยชักจานเดียวมา แล้วก็ราดมาสามน้ำ แล้วดูซิว่าเราทำอะไรลงไป ผมตักราดน้ำยา น้ำพริก แล้วก็น้ำเงี้ยว เนาะผมก็เหมือนกัน ไปตักมาเหมือนกันเลย เราจะไล่ชิมกันทีละอย่าง เริ่มจากตัวที่ซอฟต์ที่สุดนะฮะ ดีไหม
ค่ะดีค่ะ
โอเค มุมนี้เป็น
น้ำพริก
น้ำพริกนะ น้ำพริก น้ำพริกหวาน ผมไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงแหละ แต่ว่าตอนที่ตักมา มันเหลือก้นหม้อแล้ว ก็เลยขอดขอดมา น้ำพริกหวาน ก็โอเคเลยนะครับ ตามแบบของมันเลย หวานหวาน เป็นถั่วชัดเจน หอมมะกรูด มีกลิ่นถั่วอมเปรี้ยว รสชาติ tradition ของมันเลย ตามนั้นนะครับ มาลองชิมน้ำเงี้ยวกันดูฮะ ต้องแกะกันนิดนึง น้ำเงี้ยวเป็นกระดูกหมู กระดูกสันหลังหมู มันอยู่ใกล้กับน้ำพริก มันต้องแยกหน่อย เดี๋ยวจะแยกกันไม่ออก อันนี้น้ำเงี้ยวดูกัน อืม มาดูพระเอกของวันนี้นะครับ น้ำยา น้ำยาก็มีหลายชนิดนะครับ น้ำยาป่า น้ำยาตีนไก่อะไรเงี้ยนะ มีแกงไตปลา
มีแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน แต่ว่าเราเราตัวเอาเบสิกเลยพื้นฐานของมัน ชิมน้ำยากันครับ คือน้ำยาโอเคครับ เป็นน้ำยาอย่างเดียวได้ มาเลยกินกรอบๆเลยนะ
มีของทอดด้วย
เย็นหมดแล้ว เราตักมาวางไว้สักพักหนึ่งถ้าวุ่นวายก็เรื่องอื่น มันเย็นแล้ว แต่ก็ยังมีรสชาติ แล้วก็เดาได้ว่าถ้าทานร้อนๆมันน่าจะอร่อยกว่านี้ใช้ได้ครับ ตามทางนี้ผ่าน โอเคเลย อันนี้จานที่สองของน้องปุ๋มนะคะ จานแรกตักเหมือนกันเลย
จานที่สองน้องปุ๋มว่าเอามา
น้องปุ๋มไปตักอะไรมาบ้างคะเนี่ย
เอ่อ เป็นขนมจีนน้ำยาค่ะ แล้วก็ไปแอบเอา มัน
มัน
จากในแกงไตปลามาทาน
ใช่ ลุงก็เป็นคนชอบเหมือนกันนะ
อ่าฮะ
ในแกงไตปลาชอบกินมัน มันมันเป็นยังไงคะ ไหนลองชิมมันอย่างเดียวสิ
อืมมันเผ็ดมากเลยค่ะ
เผ็ดเหรอ
ใช
ดีแล้วนะที่ไม่ตักมา
่ ใช่ค่ะ ไม่เอาไม่ไม่ได้ใส่น้ำมาด้วยนะคะเอาแต่มัน
เฉพาะเฉพาะในมันยังเผ็ดแย่ๆแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ผมไปตักมาอีกจานนึงครับ คราวนี้ไม่ซ้ำของเดิม มันมีทั้งหมดหก หกน้ำ น้ำแกง เมื่อกี้นี้ผมกินน้ำยา น้ำพริก แล้วก็น้ำเงี้ยว คราวนี้ผมไปตักแกงเขียวหวาน แล้วก็น้ำยาป่า มีอีกหม้อหนึ่งที่ผมยังไม่ตัก คือไตปลา ขอยับยั้งชั่งใจสักแป๊บหนึ่ง มาดูกัน นี่คือ น้ำยานะครับ มีตีนไก่ สองนิ้วสามนิ้วมาด้วย <laughs> ครบทุกพวก ครบทุกกลุ่มเลย ชิมกันดู ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ นุ่มๆนวลๆ ไม่รุนแรงไม่เผ็ด แต่ก็กลิ่นหอมของ กลิ่นหอมของกระชาย กลิ่นหอมของ เครื่องแกงข่าตะไคร้ใบมะกรูดพวกนั้นก็ออกมาหน่อยละ แต่เบาเบา ไม่จี๊ดจ๊าดไม่เผ็ดรุนแรง ที่ผมสนใจก็คือ ผมอยากจะลองกินตีนไก่ดู
เพิ่มคอลลาเจนเหรอคะ
อืม ก็ ไม่เปื่อยเท่าไหร่นะ ไม่เปื่อยเท่าไหร่ ก็ลองดูไม่ลองไม่รู้ แกงเขียวหวานนะ หลังจากใช้ความพยายามระดับหนึ่ง ผมก็ดำน้ำลงไปในหม้อ แล้วก็ได้เนื้อไก่มาสองสามชิ้น อันนี้ต้องชมผมเลยนะ เพราะว่ามันเป็นของหายาก ตอนนี้มันเป็น rare item เพราะว่าร้านใกล้จะปิดแล้ว แกงเขียวหวานไก่ใส่มะเขือ บางๆเบาๆ มีกลิ่นน้ำแกงเขียวหวานหน่อย ก็คงจะเหมาะแล้วสำหรับราดขนมจีนนะ
ค่ะ
ราดแบบน้ำท่วมๆเพื่อความคล่องคอ รสชาติไม่รุนแรงอะไรมากมาย เป็นทางเลือก ครับ enjoy นะ ดูปลาเพลินปลาเยอะเลยฮะน้องผมตัวเบ้อเร่อเลย อากาศริมบึงของโบ๊ทพลาซ่าก็เย็นสบายดี ตอนนี้ฝนไม่ตกแล้วฟ้าใสนะครับ อากาศสบายลมโชยอ่อนๆ น่านั่งกินขนมจีนเผ็ดๆ ร้าน มีน้ำยาอยู่ริมบึงโบ๊ทพลาซ่าไปมาง่าย กินง่าย ขับมาจอดรถปั๊บเดินเข้ามาเลย บอกเขานิดมาสองคนก็เลือกโต๊ะให้ชี้มา ลงนั่งแล้วก็จานไปตัก ตักกินเท่าไหร่ไม่ว่าแต่อย่าเหลือ ก็มีแกงให้เท่าที่ผมเห็นวันนี้มีอยู่ห้าหกแกง มีผักจำนวนหนึ่ง ทั้งผักสดผักดอง เครื่องเคียง ทอดกรอบ มีเครื่องปรุง มีขนมนะครับ ใช้ได้ครับ รสชาติดี กินเพลิน ก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไป กินมากกินน้อย จ่าย เก้าสิบเก้า บาทเท่ากันทุกคน ว่างๆก็แวะมานะครับ ที่แน่ๆคือบรรยากาศน่านั่งมาก ผมเห็นสบายๆ อังคารหน้าผมจะพาไปเที่ยวไหนไปกินอะไร อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับ เราจะได้ไม่คลาดสายตากันเนาะ แล้วก็ ค่อยเจอกัน วันนี้คงต้องลำลาละ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย